สวัสดีค่ะทุกคน เราก็มาเล่น RoV Cardano Chase กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กับ rank Commander 5 นะคะทุกคน ตัวนี้ทุกคนก็ ข้างบนเป็น Commander 5 เอ้ย Commander ไหนไม่รู้แหละ ข้างล่างมี Diamond คนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมา วิธีเล่นให้ได้ให้ติด1 ใน 4นะทุกคน คือหน่อยจะเล่น combo สีแดงอ่ะ เป็น combo ที่แบบ คือเรารู้ว่าเราเล่น combo เนี้ยยังไงเราก็ชนะถ้าได้ของที่แบบว่า ถ้า drop ของที่ดีๆมานะ ดูทูบทำทำพร่ำทำเพลงนะทุกคน เราดูอินมาแล้วก็ คือเราจะเล่น full Foreign แล้วก็4 fighter 2 berserk แล้วก็3 demon นะคะทุกคน
As the wind, as gentle as the forest.
มาดูคนอื่นกัน เราก็ต้องวิเคราะห์คนอื่นด้วยนะ ว่าเขาเล่นอะไร เราจะได้เลือกตัวมาแบบ รับมือไหว เนี่ยเราจะได้ โอ้สวยเลย ได้สมุดเขียวมา สมุดเขียวใช้กับตัวไหนก็ดีนะคะทุกคน
I am the Ghost Walker.
รู้งี้น่าจะเอาเฟนิกซ์มานะเมื่อกี้ ใช่ละสิ เอาแม็กมาแล้วกัน จะได้เป็น fighter โอเค เรามาลุ้นกันว่า จะมีโอกาสชนะไหม แต่เรามีโอกาสชนะสูงนะ เพราะเราได้ฮายาเตะ2ดาว กับสมุดด้วย ดู ulti ดิ ulti โอ้ย จะแพ้คิวเลนไหมเนี่ย <laughs> เสมอ เฮ้ย แล้วเขาใช้ combo เหมือนเราเลยว่ะ เพียงแต่เขาไม่ใช้ฮายาเตะ เขาใช้คิวเลน ยังไงวะอาดูอิน เอ้ย แจ่มกว่าวะทุกคน ต่อไปก็ ขอ2ตัวเลยแล้วกัน เพราะว่าเราจะเอาไอรี่มาแทนแม็ก ไอรี่คือมัน combo กับฮายาเตะได้ไง
Always find a way.
ตัวมัน3บาท 3บาทมันก็ต้องดีกว่า1บาทอยู่แล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเอายอนมา combo เป็น carry ตอนนี้เอา fighter กับ นินจาไปก่อน อันนี้เราก็มีโอกาสชนะสูงนะทุกคน สูงไหม นั่นแหละ อุ๊ย เรา2ดาวต้องชนะดิวะ เออ มารอบนี้ก็ โอเคแล้วเอา จะเอาลูกมาไหมนะ มาก่อน จะลำบากว่ะ ระหว่างลูกกับยอนเอายอนมาดีกว่า อุ๊ย ยอนมา ลูกนี่เอามาเสริม fighter เดี๋ยวถ้าเกิดเราถึงช่วงเวลาหนึ่งเราก็จะขายยอนทิ้ง ผมยอนมันมีดีอยู่อย่างหนึ่งคือตอนที่มันยิงรัวๆแล้ว มันใบ้อะทุกคน มันตัว3 บาททั้งคู่เลย
I am the
โอเค ฟอร์เรนมา ตอนนี้เรามี4 fighter แล้วทุกคน
The fragrance of romance is truly intoxicating.
เราก็จะเตรียมเอา ยอนออก ก็ เสียดายนะ แต่ก็ต้องจากกันแล้วแหละ ไหนดูคนอื่นสิ ก็ ยังไม่มีใครน่ากลัวนะคะทุกคน เราได้ใบมาว่ะ จริงๆ drop item มาแบบนี้ก็ ถ้ามี mage ยืนก็จะดีมากเลย แต่นี่เราไม่มี โอเค ก็จะขายยอนแล้วทุกคน
You have no idea.
โอเค เรามี3 fighter 2 เฟเดอรัล 2 carry แล้วก็นินจาทุกคน ต่อไปก็จะเป็น ฟลอเรนติโน ก็จะเป็น4 fighter ตามด้วยนาครอส 2 ฟอร์เรนนะคะทุกคน แค่นี้แหละ มาทำเป็น3ดาว โห นี่เราชนะรวดมา3ตาแล้ว ตานี้ก็คงไม่น่าแพ้หรอก เพราะ เราได้ตัวดีแล้วก็ไอเทมดีด้วย ในตัว4ดาว ตัว4ดาวยังไม่มานะทุกคน มากสุดแค่3ดาว รอบที่6 สวย โอเคเอา เกราะมาเพราะว่า เราจะต้องใส่ให้ฟลอเรนติโนต่อไป เดี๋ยวเอาใบให้ ใครดีนะใครทำผลงานดีเด่นเอาให้คิวเลน โอเค โอเค ดีเลย มาถึงเป็น 3ดาว
Battle is life.
จริงๆตอนนี้เราเอาฟลอเรนติโนใส่ไปเลยก็ได้นะคือเรากลัวแพ้ว่ะทุกคน <laughs> ป๊อตว่ะ อ่ะ ไป
Shall I compare thee to a summer's day?
เลย perfect
Battle is life.
ทีนี้เรารอ full combo เล็กๆก็คือ full demon นะทุกคนประกอบด้วย3ตัว มาลอดวีล่าแล้วก็วอลการ์ด เป็น combo เล็กๆแต่แบบ damage รุนแรงมาก ใครได้มาลอดหรือวีล่าหรือ วอลการ์ดมาก่อนนี่คือก็ได้เปรียบอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่คือคนที่ได้วีล่านะคะทุกคนอยู่ล่างสุด <laughs> อยู่ล่างสุด แหมเอาซะ ทิวก็น่าเอานะตัวนี้
The universe unfolds around me.
วีล่าก็อยากได้ทุกคนเราจะขาย คิวเลนทิ้งแล้วกัน
I'm through with games.
อุ้ย ขาย เพราะว่าวีล่าเราจะใช้ late game อะทุกคนคิวเลนเราจะเอามายืนแค่จนถึง กลางเกมเฉยๆกลางเกมหรือท้ายเกม ต่อไปเราก็จะนาคอสนะ ตามด้วยเทลตามด้วยวีล่า สุดยอดเลย ฮายาเตะ3ดาว ก็แพ้เรานะทุกคน เพราะเรา เลเวล6เขาเลเวล4 โอ้ชนะติดต่อกัน6รอบทุกคน แจมโบะเลย ตอนนี้ยังได้อยู่ตอนนี้มันยังเป็นต้นเกมวินาคอส2ดาว
Master the art of the shadows.
จริงๆเราอยากจะ แก๊กมาวะแต่ว่า เราอย่าเพิ่งเอาตอนนี้นะ เดี๋ยวมันก็มาอีกไม่ต้องรีบ เพราะตอน
Master the art of the shadows.
นี้ที่เต็ม เราก็จะชนะแน่ๆละตานี้ เราดูหน่วยก้านฝั่งเราแล้ว อุ๊ยอุ๊ยยังไงวะ <laughs> เฮ้ยเกมพลิกมาทุกคน โอเค แพ้ว่ะ เพราะว่าเขาเอานอร์มานทุกคน combo นอร์มานก็คือ จะสะท้อนความเสียหายออกไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งเราเป็น carry เรายิงแบบนั้น เราก็สะท้อนความเสียหายมาให้ตัวเรา ก็ ไม่แปลกที่จะแพ้ มา เริ่มเอาเทลเอาไว้ก่อน เอา assassin ไปก่อน ตัวนี้ทำผลงานสูงสุดนะ นาคอสแล้วกัน เราก็จะไม่เอาไฮยาเตะแล้วนะทุกคน
Battle is life.
เราจะเอาเทลไปแทนเพราะว่าคือเทลมันดีกว่า ได้เสื้อมาอีกแล้ว ไป จังหวะนี้ก็ ตอนนี้เรามี3 assassin นะคะทุกคน ตอนนี้มีใครที่น่ากลัวมั่งก็ ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าเราเอา carry ออกแล้ว carry มันถ้ามันยิงนอมาหรือโดน assassin ล้วงมันก็ตายอ่ะทุกคน เรากำจัดจุดอ่อนไปแล้วตอนนี้ ไหนดูซิว่าเราจะ อ๋อนอร์มานอีกแล้ว แต่เสียใจด้วย รอบนี้เรา เอา carry ออกแล้ว นี่เป็นยังไงล่ะ assassin นะ ตอนนี้เราก็นำมาเป็นที่หนึ่งนะทุกคน เอาอะไรมากแล้ว commander ขึ้น con ไปท่านั้นแหละเดี๋ยวเจอของ หนัก ตัดเลือดนี่เป็น item ที่ดีมากเลยนะ ถ้าให้ mage นี่คือจะแจ่มว้าวมาก ไหนดูใครมีผลงานสูงสุด เอาให้นาคอสไป ลองลงมาก็อาดูอิน โอ้โห อะ ไม่เอาหรอกอุ๊ย โอเคไอรีสองดาวแล้ว ตอนนี้เราจะอัพเป็นเลเวล7ก็ได้นะ เราอยากเอาเทลเข้าไปวะทุกคน ไป
I will see my destiny to the end.
จัดเลย
Battle is life.
แล้วอัพเพื่อที่จะรักษาแชมป์ไว้นะทุกคน ดูสิเขาก็เลเวล7เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่อัพเราก็แพ้ทุกคน แต่ถ้าเขาไม่อัพเขาก็จะแพ้เหมือนกัน เพราะว่าเขาอยู่ล่างสุด เขาจำเป็นต้องอัพเลเวลตัวเอง แต่ก็เขาก็โชคร้ายนะ เพราะเขาเจอที่หนึ่งอย่างเรา <laughs> โอเค แก๊กมาแล้ว ตรงนี้ก็ได้3ฟอร์เรนนะทุกคน ตอนนี้เรารอแค่ เรารอโอเมนกับ เพต้า ตอนนี้ก็ตำแหน่งยืนก็น่าจะ คิดว่าสมดุลนะ เดี๋ยวเราจะเอา สมุดเขียวให้เทล ใบเทล แล้วก็ตัดเลือดให้เทลทุกคน เทลจะได้ยิงแบบรัวๆ คอยดูนะ คอยดูเทลให้ดีๆนะทุกคน อุ๊ย <laughs> นี่ ตันไป ตันหนึ่ง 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 ตันสอง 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 ตันรอบที่3โห เพน่า3ดาวอะ เพน่า3ดาวก็ ไม่อยู่ ไป สวย คิวเลนถ้าอัพเป็น3ดาวทันก็อัพนะ แต่ถ้ามีมาลอดหรือวอลการ์ดมาต้องรีบขายทิ้ง โอเค ได้อยู่ ตัวนี้ยืนได้อยู่ ถึงคอมโบจะไม่ฟูลแต่ว่า เรามี fighter ยืนแล้วก็ assassin ลวงนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะตอนนี้ เทลยิงพลาดอยู่ทุกคน เราแพ้ให้กับเซนส์นะทุกคน เป็น เซนบีท โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะทุกคน เพื่อที่จะให้เราอยู่รอดไปจนถึง ตาสุดท้าย คือตอนนี้เรารอฟอร์เรนอีกแค่ตัวเดียว แล้วก็เดมอนอีก2ตัว ไหนดูซิมีมาลอดหลุดไปที่ไหนบ้างไหม ไม่มี มาลอด อุ๊ย แต่วอลการ์ดมาแล้ว นี่วอลการ์ด ไปใครมีผลงานสูงสุดน้อยเทล ใบออกใบออกให้อาดูอินแล้วกัน <coughs> เพราะอาดูอินมัน อันติมันตีได้ไกลอะทุกคน อู้เรามีฟลอเรนโตเราก็อยากได้บัตเตอร์ไฟมาทำนอร์มานนะแต่ว่า อย่าดีกว่า อุ๊ยมีคนได้ฟูลฟอร์เรนแล้วว่ะ ตอนนี้ก็ โอเคยังน่าจะยืนได้อยู่ เรามีตั้ง4 fighter นะ ถ้าแพ้ก็คงแพ้แบบเสียแต้มไม่เยอะอะนะอุ๊ย เขามี item นั้นว่ะ เอ้าเทลมีตายเกิดเมื่อกี้เทลเลยรอด ถ้าเทลไม่มีตายเกิดเมื่อกี้ เขามี8ตัวเรามี7ตัวทุกคนเขาเลเวล8แล้วอะถ้าเรามีอีกสักตัวหนึ่งเราน่าจะ สูสีนะเมื่อกี้ เอาเถอะเพราะว่าเรารออยู่ ตัวที่เราอยากได้ยังไม่มา จริงต้องเอาตายเกิดให้ฟลอเรนติโน่นะ ใบมาให้เทล อุ๊ยมาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนปาบ โอเคเอานี่มาแทนเทล สมุดเขียวให้ใครดีวะนี่แล้วกัน ไม่จริง ไอริไป โอเคตอนนี้เราฟูลฟอร์เรนแล้วต่อไปก็เราจะเอาเทลมาวาง โหเราไม่มีตัว carry เลยว่ะ ไม่ไหวเราต้องปรับแผนแล้วตอนนี้ ต้องเอาคิวเลนออกทุกคน โอเคมาแล้วมาแล้ว
I will see my destiny to the end.
นี่ทุกคน นี่ แค่นี้ก็น่าจะ แล้วก็จะมีตัวยิงแล้วนะตอนนี้โอ้ เทลไม่มีตายกัน <laughs> โอ้ วิกฤต โอ้ทุกคน ไม่เป็นไรเราแพ้แต่เราก็แพ้ไม่เยอะโอ้โหแพ้ต่อเนื่อง4รอบแล้ว ท่าไม่ดีละ อุ๊ยโอเคถ้าตัวนี้มาคือ ก็เอานี้ออกได้ โอเคตัดเลือดมา ใบมาแล้วก็ แต่เกิดมา ทีนี้เราก็จะมีตัวยืนแล้วนะทุกคนมีเทลกับ ไม่ใช่ตัวยืนตัวยิงไก่มีเทลกับเพต้าเห็นไหมเราก็จะไม่ไปคุกวงกลางเราให้เขาโจมตีเป็นจุดเดียว โอ้ คนนี้เราทำคนนี้ออกสนามเลยวะขอโทษนะ แต่เราต้องยืนหยัดให้ได้วะ โอเค คือตอนนี้ตังเราเหลือถ้าตังเราเหลือเราก็ ซื้อตัวที่มีเพื่ออัพเป็น3ดาวได้นะ
The fragrance of
I'm through with games.
โอเครอบต่อไปเราจะอัพเป็นเลเวล9เราต้องติด1ใน4อะทุกคน เราถึงจะชนะ ซึ่งแนวโน้มที่เราจะชนะคือ ก็เยอะอะเพราะว่า <laughs> เรามีตัวดีอยู่แล้วก็ไอเทมเราก็คือ ไอเทมเราก็ดีอะ ถ้าแพ้นี่กากมากนะ คนมาลุ้นกัน
I'm through with
เราจะเอาตัวมาหลอดมานะ
Humans are so soft and squishy, like bugs.
อุ๊ยสวยเอาให้ใครดีให้มาหลอด จะมี5 fighter ทุกคน คือถ้าวอลการ์ดมานี่สวยเลยนะ ตัว แจ็คเราไม่ใช้เราก็ขายไปนะ โหแพ้เฉยเลย ไม่เป็นไรตาหน้าเอาใหม่นะทุกคน ถึงยังไงเราก็ต้องติด1 ใน 4แล้วแหละ เพราะข้างล่างนี้ก็คือ เลือดเขาเหลือน้อยอยู่อะ อุ๊ย แต่เขาก็ชนะเยอะว่ะ โห ไม่มีใครออกเลยอะตาเนี้ย แข็งแกร่งสุด เอานี่แล้วกัน ตายยาก มา ตายยาก ตายยากให้นี่ ตายเกิดให้ อุ๊ย มาแล้วว่ะ ตายเกิดให้มาหลอดแล้วกัน แล้วก็กันสถานะ ทรอย มาทุกคน เราต้องหา อุ๊ย มาแล้วอ่ะ วอลการ์ด วอลการ์ดมาแล้วเว้ย โอ้โห ทันพอดี เฮ้ย ไม่ได้สิ อ๋อ เราต้องเอาวีล่าลงนะ เมื่อกี้เราลืมเอาลง ไม่ใช่เราลืมเราเอาลง เราคิดไม่ทัน ยิงย้อนยิงอะไรวะ ย้อน อ๋อ ไม่จริง โอเค เราลืมเอาวีล่าลงทุกคน เดี๋ยวข้างล่างมันต้องมีไปบ้างแหละ โอเค นี่ล่ะ นี่ก็ไป เย่ เราเหลือ ที่5อยู่
This will not go unpunished.
เอาวิล่ามาแทนเทลนะทุกคน
Can you handle this?
อุ๊ย โอ้โห เทลแบบว่า ไป ฟอเรนไป วิล่าไป เอาไงดีวะ เอาสมุดเขียวให้ วอลการ์ดแล้วกัน ตายเกิดก็วอลการ์ดทุกคน เฮ้ย โอ้โห ทันพอดี
Universe unfolds around me.
โอเคเลย perfect fighter น่าจะ perfect แล้ว เราต้องรอดดิวะตอนเนี้ย เรามี full demon เว้ย full demon full ฟอเรน เห็นไหม แล้วเราก็ ตอนนี้ออก เดี๋ยวเอามาหรอก คือเราน่าจะติด1 ใน 4แล้วแหละ ข้างล่างมันต้องมีคนออกไปนั่นไง โอเคทุกคน เราชนะละเพราะเราติด1 ใน 4 ต่อไปนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนแล้วเพราะเราชนะละ เอาลิเตอร์มาทำไมวะเนี่ย ไว้เฉยๆตอนนี้คือถึงเราจะแพ้เราก็คงยังไม่ออกไปจากกระดานหรอกมั้ง หรือเปล่า หลายแต้มอยู่ ไม่ออกทุกคนยังอยู่ คนนี้ล่ะ คนนี้ชนะเฉยเลย แพ้ เราก็อยู่ได้อีกตาหนึ่งทุกคน และเป็นตาที่สำคัญมากเลยก็คือเป็นตาที่สู้กับคีปซึ่งเราจะได้ไอเทมมาอีกตัวหนึ่ง
The thrill of battle. It's all I have left.
เราอยากได้วอลการ์ดอีกสักกี่ดาวดีวะ ผมไม่เอาแล้ว
Did you know that there are 444 ways?
มาลุ้นนะทุกคนว่าเราจะได้ไอเทมอะไร โหเราติด1 ใน 4ก็เข้าใจนะ แต่ว่าได้ที่4เลยก็ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะได้แบบคอมโบแจมๆหน่อย เราต้องวาง โอเค ใส่ไอเทมให้ถูกตัวนะทุกคน ตอนนี้ตำแหน่งที่ต้องการความถึกก็จะมีมาลอด วอลกาแล้วก็ฟลอเรนติโนนะทุกคน อุ๊ย เราได้อีกตัวหนึ่งว่ะ ก็ได้เทลมาแต่ก็ไม่มีไอเทมใส่ให้อะเทลเอาสมุดไปแล้วกัน แล้วก็เอาเสื้อเกราะให้วอลการ์ดยังไงคะทุกคน เขามีไอ้นี่ว่ะ เขามีตัวสลับว่ะ โอ้โห ก็น่าจะแพ้แล้วทุกคน โหรับคาบเลย แต่ถึงจะแพ้เราก็ ก็ติด1 ใน 4นะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่รอ ข้างบนเขาก็ full forest เหมือนเรา แล้วก็มี full beast beast นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ damage มันแรงอยู่แล้ว เอาละ ถึงยังไงเราก็ชนะ ไหนมาลุ้นที่3หรือที่4อู้ที่3ว่ะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดู combo กันที่เราเล่น คอมโบสีแดง อีกนิดนึงเราจะขึ้น commander 4แล้วนะนี่ คอมโบสีแดงค่ะทุกคน แบบเล่นกีตาร์ก็ใช้คอมโบเนี้ย คือมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แบบวางมาดีๆ ถึงอาจจะไม่ได้ที่1เลยแต่ก็ไม่หลุด4อ่ะไม่หลุดที่4ค่ะก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่มีใจรักในการเล่นเกมแนวๆนี้ค่ะ เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ ขอบคุณค่ะ